ปกดีเลยเลยที่พ่เย็น
โอ้ยถึกหลาย
เอาเฮ้ย
โอ้ยเย็บประเด็ก
ว้าพี่น้อง
ปลาทั่ว
ถึกหลายอยู่
ป
ป้า
โอ
าด
้
ดีจ้าแม่น้องไอจ้า
สวัสดีค่ะแม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องเช้านี้มื้อนี้ก็พี่ละมาอยู่ โซนทางโคก
มาละ เปลี่ยนหมอง
ทางป่าไปเลยครับเปลี่ยนหมองล่องเบิง
มื้อนี้เปลี่ยนหมองเลยพี่น้องมื้อนี้มาหน้าน้องไผ่กับหน้าไผ่ยรุ่น
พอดีเกี่ยวเขาออกไม่ก็เลยพากันมาใส่แงบแม่น้องไผ่กับแม่น้องไก่มาใส่ครับแต่ว่าพี่รุ่นบ่ได้มาใส่ดอกก็เลยว่ามา มาเบิ่งกันนะมันสิถือบ่ซั่นเด้
แบ่งกัน มื้อนี้แบ่งกันเด้กับแม่
ใส่
แบก
น้องไอ
ผู้ไรเนี่ย
เอาเฮียหยังแนวว่าซั่น
เอาแม่น้อง
แม่น้องไผ่ใส่ปลาแดก
อันแม่น้องไอปลาดุกน้อยจ้า
เอาลองเบิ่งผู้ใดสิมัน
แต่เบิ่งเขาไว้สิถือ
รุ่นกันพี่น้อง
แม่น
เอาไปก่อน
เอาปลาแดกก่อนมาบ่เคยใส่บ่เคยใส่ปลาแดกจักเทื่อว่ามัน
เอาไป เออ
ลองเบิ่งนะว่าเตี้ย
ไปเบิ่งของแม่น้องไปกัน
คือได้ยินว่ากันเขาใส่ปลาแดกก็ถืออยู่ว่าเตี้ย
จ้ะ
ฮะ
เอาเป็นมาเลย
รุ่นมึงเด้อพี่น้อง
เสียงไหน
ถือบ่ล่ะ โอ้ถืออยู่
สองโตพี่น้อง
สองตัว
เอาสองตัวจน
โอ้ ห่วย
เงียใหม่เงียสูตรใหม่เด้นี่
<laughs>
ปลาเหมิดแม่น้องไผ่ก็เลย
ได้ปลาแดกมาใส่เลย
เอาปลาแดกที่เฮ็ดไว้ล่ะพี่น้อง
โอ้ลงทุนงานนี้ลงทุนเอาปลาแดกเฮ็ดเลย ใส่ลองเบิ่ง
เหม็นเด้อ
อย่าสั่นแห้งเด้อห้ามสั่นแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ
เดี๋ยวเด้อ้
ปลาแดกกระจงไว้ได้คือเก่า
ปลาแดกก็เอาไว้ใส่คือเก่าพี่น้อง
<laughs>
พยายามของแม่นางไอ้ไป
เอา เอาลุ้นน้ำกันเด้อว่าผู้ใดสิหมัน
ลูกน้อยเอาไป ว่าไปทางปลาลาก่อนสิปลาแดก
ทางปลาก่อนเปียง
เนาะไปพุ่นก่อน
เออ
คนละทางก่อน
เออไปทางของแม่น้องไผ่ก่อนทางปลาแดกปลาก่อน
ไปกัน
อืมยามนั้นยังไม่ยำ อันเงียบปลาดุกหน่อย เกี่ยวของหมู่ว่านนี่นะครับ ก็ ถือว่ากับพ่อได้ กินได้ท่านเนาะข้าวเจ้า หลุนน้ำกันเด้อว่าของแม่น้องไผ่สิมานบ่ เงียบปลาแดกมื้อนี้ ปกดีเลยเลยที่พ่อเย็น
โอ้ยถึกหลาย
เอาเฮ้ย
โอ้ยเย็บประเด็ก
ว้าพี่น้อง
ปลาทั่ว
ถึกหลายอยู่
ป
ป้า
โอ
าด้ ห้าโตพี่น้อง
โอ้เอาแล้ว
เอาเอาเอาใส่
โอ้ยโอ้ยปลาแดกเกือบหมดเลยอันเนี้ย
เอาใส่เอาใส่
มันมันก็มักมันเปลี่ยน
มันหมัก
จับเด้อ
กินเนาะ
ประเด็ก
จับเด้อฮะมันเต้น
ลาเด้อลาเด้อเอาเอา
อะ
ปลาทั่วทั่วโอ้ยไปแล้วไปแล้วเอา
เอาไป ออกอีหลีพี่น้องออกอีหลี
เอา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 
โอ้ย
ปลาตัวยังไงตัวตัวยังไง
เอ๊ะเอาจังบ่ล่ะ
น
โอ้ยอี่ยู่
โอ
นี้่
พี่น้อง
ตัวใหญ่
ปลาตัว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 
มาแล้ว
อ้าว
ไปไป
พี่น้อง
เขาท้าอยู่เว้ย โอ้ยอย่าไปลักปลาแดกไม่ตู้มาใส่อีกเด้อนี่ อืม
หลายเยอะ
เอ้ามันก็มันก็สิแบบว่ามันนี่เนาะบ่มีเหี้ยกินมันถือกินมันก็สิเข้า บางคนก็ว่าเอาปลาแดกใส่แล้วพญรุ่นมันว่า แต่ว่ามื้อนี้แม่น้องไฟเป็นคนร้อง
อันนี้ เมื่อวานใส่มีน้ำแน่อยู่เด้
มื้อนี้บก
มีบ่
มีมีมีถือคือกัน
ถือคือกันเอ้ย ตอนแรกว่าที่ว่าถือเด็กมาน่ะ
สองตัว
โอ้สองตัว
สามสาม
ฮะ
สามตัวพี่น้อง
เอาลุ้นเบิ่ง
เอารัดให้เนี่ย
เมื่อนหาบัดนี้สาม
สามตัว
สามตัว
สามตัวแล้วโอ้สสามหรือสองเที่ยวนี่สาม
สาม
สามจ้ะ
สามแปดสิบพอดี โอ้ ของแม่น้องแม่น้อง ไผ่ใส่จักอันหลังจักอันมื้อนี่
แถวนี้ล่ะจำบ่ได้
หลายอยู่
ห้องนี้เลยเตี่ย
จ้ะ
โอ้ยแม่นบ่สิบ่หลงซะเตี่ย เอาลองเบิ่งปลาแดกคือว่ามาแห้งอยู่พี่น้อง อืม
บ่แม่นหัวกุ้ง
ฮึ
หัวกุ้งบ่หมาน
หัวกุ้งบ่หมาน
เอาอยู่นี่เตี่ย
นี่ค่ะนี่เด้กลมโหอยู่นี่เด้
มีบ่
มีบ่
อุ้ยมีมีมี
บ้าตัว
สองตัว
มีอยู่พี่น้องเอ้า
สองเอาเป็นสิบสองแล้ว ระวังเด้อระวังเด้อ
อืม
เอาตัวหนึ่งออกไป หืม
นี่
เอาเทปลาแดกออกให้มันหมดกัน
<laughs> หมาที่คาบนี้ที่
ใส่ได้อีกพี่น้องใส่ได้อีกคือเก่า
ใส่ดีอีกเอาลุ้นกันยาวๆครับเช้านี้มื้อนี้ บรรยากาศเย็นๆมื้อวานก็แม่นฝนตกลิ้นซะ เช้านี้ก็ถือว่าคือสิไปแล้วที่พายุ
หนาวคักเมื่อคืนนี่
แม่น เย็นเจี๊ยบเลย
นะ
อยู่ไสล่ะ
เดี๋ยว
นี่สิหลงมองติ
ว่าแม่นใส่อยู่แถวนี้ล่ะ
อือคือวางสั่น
เอาไปเบิ่ง
หาเบิ่งแน่เอาแน่นั่น
ไปเบิ่งน้ำข้างๆเนี่ย
เอาแล้วบัดนี้เด้อ แม่น้องไผลงก็เด้อบัดนี้
หาซอยกัน
ใส่ไว้สูงกักเจ็บ อ้าตัว มีหยังบ่ล่ะ
นี่นั่นเด้
ตัวหนึ่งพี่น้อง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อืม
ตัวหนึ่งอยู่
ออก
เอาไว้สูงโพดน้ำมันบกลงเนาะ
เอามันตายพร้อมตีนี่
พี่น้อง มันเค็มปลาแดก
มันจินปลาแดกเข้มโห
มันเค็มปลาแดก
ซ้ำเอียบ มันปวดประเดียก
เขาเป็นหยังน้องกระต่ายเอาไปย่างได้
โอ้
ก็ได้เกีย
โอ้ยโอ้ย เข้มปลาแดกจนตายพอดีไหม
พูดนั่นน่ะ
กินปลาแดก
โอ้ ไป เหม็นเหม็นปลาแดกบ่นี่
แหยบอีแม่
อืม
แหยบอีแม่มันเลยบ่ค่อยเข้า
ถือว่า
มีวะ
อืม
มันตายอีกเจ๊เจ๊
อันนี้บ่มีพี่น้อง
อืมเอาเงี้ยออกกันบ่
เอาเงี่ยออกนะ
อืม
เห็นว่ากัน
<laughs> มันเข้มปลาแดก
เข้มอีดีล่ะพี่น้อง
โอ
มันเข้าไปก็สิ
้
มันเรื่องละเอียด
มันกินไปกินมามันก็ดี
ผู้นั้น
บ่ได้เอียบยากดอก
ผู้นั้นหนึ่งอยู่
ไป
เหงา
เอาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
แงบอันนี้ปากมันแข็งเลย
มีหยังบ่
บ่ เม็ดซีรี
ว่ามันอยู่โน่นเนาะ
อืม
ต้องเลยหลังไอ้เจ้า
ของแม่นไฟเบิดแล้วบ่
หมดแล้ววะโอ้มีอยู่ติ
หืม
เอาแม่น้องไอ้
เอาติ
อืมอันนี้
แต่ว่า ไม่ยุติปะนะ
อืม
เอาแม่น้องไอ้ได้นี่
โอ้โห
อุ้ย
อิหยัง
อุ้ยกบออก
ไม่ยังเหรอ กบ
กบออกอยู่ไส
อุ้ย มันออกไปเลย
<laughs>
เอาว่าแม่นงูพี่น้อง
อุ้ยงูจังไหนกบ
งูเนี่ย
ใช
น้ำคุบมัน่กบอ่ะโอ้
แสดงว่ามัน
เออ
มันเข้าแง
เออ
มันออก
บบ่ได้
มันออกมันเป็นกุละกุละเอียมันออก
เลี้ยงตัวบ่เหรอ
เอ้ยบ่เหลือ มันกินอันนั้นหมดแล้ว
<laughs> กินปลาแดกกินปลาดุกหน่อย
ปลา โอ้ย
เอาละเดี๋ยวมันก็มาไหมเดี๋ยวยังมาใส่อีก
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยยามของเพิ่นน่ะเรียกก็จะมากีดกันหลดเนาะ <laughs>
ต้องไอ้ ไปนี่ก่อน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ไปวีคือตัดหญ้าแต่เช้าแท้เอ้ย
โอ้ยได้ยามก็ไม่ได้ดอก
ไป อืม
โอ้ย
ใส่ละน้ำมันอยู่ใส่ใส่ใส่เหรอ
มันออกได้ไหมนี่มันปล่อยอยู่นี่นะ
อ๋อของจอก็ใส่อยู่พี่อันหนึ่งติ มีตัวบ่เหรอ
บ่มิดซีรีมันออกนี่เห็นบ่
โอ้
มันอ้าลง
โอ้มันอาบสูงโคตรนี่ดิแม่นยังขาวๆนั่น ปลาแดก
ปลาแดก
โอ้ลิ้นมัน
รุ่นนี้แม่น้องไผสิบ่ใส่หรอก
อืม
ไอ้ถือแต่ว่าแม่น้องไปใส่ให้
โอ้ ถือว่าปะนี่
ถือบ่
เอ๊ะ
แม่น้องไผเป็นผู้ใส่
เพิ่นแม่ของแม่น้อง้ไอ้แต่ว่าแม่น้องไปใส่ให้
โอ โอ้สมีเขา
ตอนนี้ก็เอาเลย
หมานอยู่อันเนี้ย
อืม
สองตัว
สองโตพี่น้อง ฮะ
โอ้
หมานแล้วของแม่น้อง
เขาไม่น้องไอ้ได้อีกตัวเหรอฮึ
ไอ้สองตัวนี่ล่ะ
เตี้ย พูดเตียหนึ่ง อันนี้เพิ่นใส่เองตินี่
ใส่เอง
เอามันก็เป็นสีลงนน
เป็นหยัง
มันก็เปิด
เอาเปิดโอ้มันกบใหญ่เขาบ่
ตาย
อันนี้เพิ่นใส่เอง
งบใหญ่สิ
เบิ่งเด้ออันเพิ่นใส่เอง
โอ้ยมันลักออกเอ้ยแม่นอีหลีลงนน
บ่ปีนหอดง่า หืม
มันลักออกพูนน่ะเฮ
อุ้ย
้ ยนั่นห้องแม่น้องไอ้อะ
ถือจักโตแล้วมันสิหลายโตอยู่ติบัดนี้
ถึกหลายหลายตัวอยู่
ถือหลายอยู่ตัว
อืม
หลายแต่คู่มาก
อันนี้อันนี้มันออกเด่น
แม่นมันเต้นแล้วคนบ่ปิดฝาบ่เนียน
อือถือกบใหญ่เลยเนาะแม่น ถือกบใหญ่
คนปิดฝาบ่เนียน
ทางไหน
อันนี้หลาย
อืม
เปิดจังได๋สิเปิดได้
เคาะลงเคาะลงทางหนึ่งแล้วก็เปิด
อืม เออ ปาดหลายโตตัวนี้
เอาทางนี้มันจะเปิดไงโอ้ยมันออก
อ๋อ โอ้แต่เสียดายเนาะ
นับเบิ่ง นับเบิ่งว่าจักตัว
เออสู่ของแม่ของไฟได้บ่
แสดงว่าอัน
ของแม่ของไอ้คือสิได้ตัวเดียว
ตัวใหญ่หลายอยู่
จักโต
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ยอย่านับเลยเด้อ
ว้า
เอาเอาโอ้ย
พี่น้อง
โอ้ย
มาเด้อพี่น้อง มัน
หลายอยู่
สี่ตัวจี
สี่ห้าตัวหกตัวพุ่นละมันตัวน้อย
เนี่ย คือนับยาวไปเรื่อยๆสันเนาะ
คันอันนี้
แม่นลูก
ของแม่ของไฟมันสิได้สิบเอ็ดสิบสองตัวมันติ
คันอันนี้บ่อันนั้น
อันนี้บ่ออกเลยตัวใหญ่
คนปิดฝาบ่เนียน คนบ่หมุนฝามัน เอาหมุนเขาหมุนเขา
ไป
ไป
ไปพูน
ถึงโน่นพุ่นบ่
โน่นไปคนละฝ่าย
โอ้คนละไฟ
อันเนี้ยอีแม่นี่บ่หมาน
มันเขายากมันแข็ง
อืม
เออ
มันอันอัน ลิ้นสั่นแล้วก็ที่นี่มันอะไรนั่นลิ้นมันยาวมันหยิบลงต่ำแล้วมันเลยแข็งตัว เขาหยิบไปไกลๆเด้ เอาลองเบิ่งหาเทียนมัน เกี่ยวของบ้านก็ถือว่า ได้ไล่หนูก็เข้มข้นอยู่พี่น้องเอ้ย สิได้งัวอี หมูก็มีขายเงามา ผูกโน่นพี่ละ ว่าให้ก็วางสันหามความเชียดหามความเชียด <laughs> คือต่อเพียงห้องนี่แล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ มืออื่นบ่คือดอกมีแต่น้ำ ถือว่าที่มีบ่อนนี่แล้วพ่อสิได้ค่อยหมูได้กิน บ่อัดเอาก็สิได้มาเคลียร์มา นั่นล่ะดินแห้งดินกำพุ่นล่ะพี่น้องจังสิได้ มาเอาไปเก็บไว้ไปถ้าให้งัวกิน ช่วงหน้าแล้ง เอามาลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าแม่น้อง ไผกับแม่น้องไอ้ผู้ใดสิได้หลายกว่ากันแต่ว่าแม่น้องไผบ่แม่นได้สิบเอ็ด
แม่น้อง
สิบสองตัวหรอบ่หึประมาณนี้เด้เนาะอย่างหน่อย
ของแม่น้องไอ้กับหกเจ็ดโตแล้ว
เจ็ดตัวแล้ว เอาลุ้นน้ำกันเด้อมัน
เอาคู่อยู่ใส่นี่
คันบ่ออกของแม่น้องไผเอากูเฮาเสียใส่
เอาครูบ่มาติ เอา
ทนายแต่
โอ้ยถือกัน
ของเป็นผู้ถือคู่
ถือครูยังได้ถิ่มไว้อยู่แก่พุ่นแล้วเด้อ
ถึกบ่
คู่บ่เอาวันนี้แม่
ถือบ่
อุ้ยถึกอยู่
ถือจักตัว
แม่น้องไปว่าติแม่งที่ถือคือติมานาไม้แม่น้องไอ้แม่ถือ
เอา
อืมถือเสือย
คือกันสอง นั่น
โอ
สองโตพี่
สองตัว
้สองตัว
น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปละ
เจ็ดแปดแล้ว
ที่มึงอะไรอีกน้อย
เจ็ดตัวโอ
คือหลง้หมองน้อย
ยสากใส่ก็สิหลงถิ่มยังไงเนาะบัดนี้เนาะเอาสิบ่มีปลาขอนถึง
เนาะเป็นตามีปลา
อืม
ไปลงเงิน
เห็นไป
นี่นะ
โอ้ ขันใส่หอดสิบอันนี้เสียคักคักแม่น้องแม่น้องไผ่โอ้แม่น้องไอ้นี่
ขนาดใส่ไปลงลง
โอ้ เห็นอยู่นี่
ว้า
ตัวนี้พี่น้อง
มันมันพี่น้องมัน
หนึ่งสองสามสี่
อืม เอา
ห้าห้าตัว
ห้ามนับเลยเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บ่ต้องสั่นมัน
ห้าตัวพี่น้อง
เจสันมันมันมัน
ห้าตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
อืม
เออ เอา
ระวังด้วยอย่าออก <laughs> ระวังไปหน่อย
โอ้ยมันพอดีซูซีกับเจ้าหรอตีแม่น้องไฟ
หลายแล้ว
อืม
เออเหลืออีก
สิบเอ็ดสิบสองซูซีกันหรือตัวนี้โอ้
พี่น้อง
บ่มันนี่หน่อยเด้อเศร้านี่
เหลืออีกอยู่เด้
โอ้ยยังยังอีกอยู่ที่ของเพิ่น
ได้ละ
โอ้ยปลาแดกกับอันปลาแดกกับปลาดุกน้อยไผเป็นไผเนาะบัดนี้เนาะ
ปลาแดกกับมัน
ปลาแดกก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เด้
เอาแล้วบ่
อือ ฮึ
ใส่
โอ
บ่ปัดบ่กวาดเอาโลด้
แม่น้องไปแม่น้องไปมาใส่แต่กระถือก็ไปสิมาแล้ว
ยเบิ่งดู
บ่ปัดบ่กวาดเอาโลด
โอ้ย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 
โอ้ยเห็นมาเห็นบ่มามาปัดมากวาดนะ
มีบ่ล่ะ เห็นบ่
มาปัดมากวาดไปแล้วเป็นไม้แม่น้องไอ้แม่ที่ไม่กระถือ
เฟี้ยงจักอัดจักตัวแล้วบัดนี้
จักตัว
พี่น้อง สามปุ่นอ่ะตัวใหญ่อีกต่างหาก
สาม
โอ
สามตัว้
เฟี้ยงอู้อยู่มันยังเขาเสืออยู่เว้ย
เอา
โอ้ยสากหากินน้ำเพิ่นนี่เรื่องหมันเสืออยู่เว้ย
แต่ว่า เอ๊ะ หมานคือกันน่ะ
ไป
ฮะเมื่อไปบัดนี้
พี่น้อง
หมดแล้ว
หมดแล้วบัดนี้
ปาดโธ่ถือว่าได้หลายโตเติบอยู่นี่เนาะ
ได้หลายอยู่น้อง
แงบลงไปล้างสาพุ่นน่ะ
ได้ เอาไปล้างก่อนไปล้างออกมาเบิ่งดีๆพี่น้องเฮาได้เบิ่ง โอ้แสดงว่ากบโน่นนี่หลายอยู่เด้เนาะ
โอ้ยใส่
ถือกบหลายทีเดียวที่หมดครูว่าเอาสมอแม่ยังได้เป็นจังซั่น โอ้ สิล่ะพี่น้องเอ้ยโน่นโน่นนี่ก็ปีนี้ยังว่ามีน้ำทาหน้าในปลาเต้นดงดงดงอยู่พี่น้องเอ้ย
หมานอยู่พี่น้อง
ขนาดหน้านอกก็มีน้ำ
แม่น เออบางคนว่าคือแม่นหมู่
พี่น้อง พี่น้องก็นับเบิ่งว่าผู้ใดอั่น
ได้หลายกว่ากัน
ได้หลายกว่ากัน
มันก็
เพราะ
บู
เป็นเทศแอนนั่นเนาะ
ว่านับเพิ่งแงบ
อืม ต่อไปมันสิบ่ได้แบ่งตรงคือไปอยู่รุ่นก็มีตู้ติอัน
สิได้แบ่งถุงอยู่
เออ
โอ้ย
นี่เราบ้านเฮาช่วง
เอาแบ่งบ่ บ่แบ่ง
ช่วงนี้ถือว่าคันมีน้ำมีทามันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้แนวอยู่ได้กินปูปลาหน้าน้ำมันก็อยู่น้ำน้ำมันมีน้ำนี่ล่ะมันจังกบเขียดยังพอได้อยู่ได้กิน
จ้ะ
เอาเนี่ยก็ขอบคุณแฟนคลับสมองสุบอนนะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแหละครับ เอาเช้านี้มื้อนี้แม่น้องไผกับแม่น้องไอ้ผู้ใดได้หลายก็คอมเมนต์บอกในเด้อพะนะว่า
บอกแม่เด้อพี่น้อง
ต่อไปคันมาอีกวันนี้สิได้ให้ถือคนละถุงเนาะ
บ่ได้นับ
แต่ว่ากูปลาแดกโอ้กูเงียอยู่ใส่บุเอาสมอทิ่มใส่บุนี่ได้
ถิ่มไว้ปุ่นพี่น้อง
เต
เดี๋ยวจะนำหา
เอา ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณจ้า
สวัสดีจ้า